สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการ ประชุมสภาเอ่อของ พรรคฝ่ายค้านที่ จะประชุมไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร เราดูแล้วตั้งแต่แปดโมงเช้าจนณปัจจุบันนี้คือจะเข้าประมาณ จะ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว เราฟังมาตั้งแต่เช้ามา เราฟังฟังดูแล้ว ข้อมูลของ พรรคฝ่ายค้านหรือพรรคประชาชน อ่อนมากครับ มีแต่เรื่องเก่าๆที่เอามาเล่าใหม่ เหมือนกับเหล้าเก่ามาใส่ในขวดใหม่ แต่ละคนแต่ละคนอภิปรายแต่ละเรื่องเนี่ย คือมันเก่ามากอะ ไม่มีเรื่องใหม่ๆมาเลยคือพูดง่ายๆว่าไม่ตรงปก ตอนโฆษณาโปรโมทซะอย่างดีว่าจะอภิปราย นายกรัฐมนตรีไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ดีลแลกประเทศอย่างนี้ โกงชาติโกงแผ่นดินอย่างนี้ ปรากฏว่า ไม่มีข้อมูลอะไรเลยมีแต่ข้อมูลเรื่องเก่าๆเช่น เออสนามกอล์ฟอัลไพน์ ปลาหมอคางดำ แล้วก็เอ่อเรื่องภาษีหุ้น ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าๆมาละ และคุณเคย ประกาศว่าเออจะเราจะไม่ขอให้ให้ข่าวกับสื่อเดี๋ยวจะเป็นการ เอ่อเปิดเผยข้อมูลของฝ่ายค้านผมบอกคุณไม่ต้องพูดเลยเรื่องคำว่าเปิดเผยข้อมูลของฝ่ายค้าน แค่เห็นหน้าผมก็รู้แล้วว่าแต่ละคนจะ อภิปรายเรื่องอะไร แต่ละคนแต่ละคนเห็นหน้าก็รู้เลยว่าจะอภิปรายอะไร อย่างคุณกนวีก็รู้อยู่แล้วเรื่องอะไรก็คืออุยกู อย่างคุณวิโรจน์ก็มาเรื่องภาษี แล้วก็ พูดจาแต่คำหยาบคาย ไม่สมกับเป็นสส ฉะนั้น เอ่อถ้าพูดถึงการให้คะแนนเนี่ย ผมดูแล้วการอภิปรายตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเอ่อสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย ผ่านเนิ่นนานมาประมาณสิบกว่าชั่วโมงเนี่ย ผมดูแล้วผมให้คะแนนสิบคะแนนเนี่ยผมให้แค่สาม ให้แค่สามคะแนน คือ ไม่มีข้อมูลอะไรที่เด็ดๆที่จะสามารถล้มรัฐบาลได้เลยมีแต่ข้อมูลเก่าๆคนฟังก็เบื่อแม้แต่ข่าวผู้สื่อข่าวหน้าหลักๆหลายสื่อ ก็ออกมาพูดว่า มันเป็นหนังโบราณ เก่าค่ำคือที่เอามาพูดอภิปรายไม่สมกับที่ราคาคุย ว่าโอ้โหข้อมูลเด็ด จะเป็นหมัดน็อกให้นายกต้อง ยุบสภาหรือลาออก เราฟังแล้ว เออไม่สมราคาคุย แต่ที่เด็ดๆของรัฐบาลก็คือต้องยกให้คุณอ้วนภูมิธรรม แล้วก็คุณแพทองธาร ที่ตอบ กลับได้ดีมาก อย่างคุณอ้วนเนี่ยโอ้โหผมให้สิบเต็มสิบเลยครับในการตอบ ของคุณ กัณวีเรื่องอุยกูร์ ผู้ฟังเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนผมไหมฟังและสะใจมาก คือเหน็บแนมนิดๆให้รู้ ว่าเออ การที่จะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยควรจะหาข้อมูลให้มันแน่นหนากว่านี้ข้อมูลที่มันใหม่ๆ อย่าเอาเก่าๆมาเล่า มันน่าเบื่อครับมันฟังแล้วมัน ไม่คุ้มกับเวลาที่เราจะต้องมานั่งเสียเวลานั่งฟัง แล้วก็เสียภาษีเสียดายภาษีที่จะต้องมาเป็นเอ่อเบี้ยประชุม หรือแม้แต่เป็น เอ่อ เงินของข้าราชการประจำสภาอย่างเงี้ย แล้วก็พวกอาหารการกินที่จะต้องมาทำให้พวกคุณกินกันเนี่ย มันเสียดายภาษีผมบอกตรงถ้ามันคุณจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกด้วยข้อมูลพวกแบบนี้ผมบอกตรงว่าอย่ามีซะดีกว่ามันเบื่อ มันฟังแล้วมันไม่มีอะไรที่จะมีความก้าวหน้าในสมองของคนเลย เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เคยมีประโยชน์อะไรให้กับประชาชนเลยหรือว่าคุณเอามาขุดคุยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไม่มี อะไรใหม่ๆที่จะให้ประชาชนรับรู้มีแต่เรื่องเก่าๆข้ามคือ คือคนเขารู้กันหมดแล้วที่คุณอภิปรายมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอ่ะ แต่มันก็ยังดีอย่างคือ มันมีมุกสนุกสนุก อย่างพรรคพลังประชารัฐ ลุงป้อมเงี้ยออกมาอภิปรายสิบนาที เขาก็ทำได้จนสิบนาทีแต่พอถึงนาทีที่เจ็ดที่แปดเนี่ย เริ่มลิ้นพันกันละ เราก็ดูถ้าเอ๊ะจะไหวเหรออีกแค่สองนาทีจะไหวเหรอแต่เขาก็อยู่จนได้สิบนาที แต่การอภิปรายของเขานี่เป็นการอภิปรายเข้าตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแต่เป็นอาการอภิปรายเข้าตัวเองทั้งนั้น แถมยังมีการขอบคุณอวยพรให้รัฐบาลโชคดีด้วย เออก็น่ารักไปอีกอย่างหนึ่ง แต่คุณแพทองธารนี่สิเวลาตอบคุณลุงป้อมนี่เอาแบบชนิดหน้าหงายเลยดูนาฬิกาดูเวลานาฬิกาตัวเองมั่ง เออทุกอย่างที่พูดมาไม่เป็นความจริง อันนี้ย้อนเกตลุงป้อมได้สะใจจริงๆ ทำให้คนหัวเราะชอบใจตบไม้ตบมือกันลั่นสภา แล้วก็ส่วน เรื่องต่อๆใบอื่นๆเนี่ยผมที่ฟังมาสสแต่ละคนที่ออกมาอภิปรายเนี่ย ผมฟังแล้วเหมือนกับว่า อยากจะนอนอยากจะหลับมากกว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวเป็นเรื่องเก่า ที่เอามาพูดตลอดเวลา แม้แต่เอ่อ เรื่องสนามกอล์ฟอย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่สมัยคุณแพทองธารยังเด็กอยู่เลยเขายัง ไม่รู้ภาษีภาษาเลยมั้ง คุณก็เอามาพูด คือแต่ละเรื่องแต่ละราวหาข้อมูลใหม่ๆมาให้สมกับราคาคุยไว้คือประกาศไว้ไม่ตรงปกสักอย่าง ดิวแลกประเทศ ดิวสารพัดสารพันทำเพื่อประโยชน์ของครอบครัวผมไม่เห็นมีอะไรเลยที่ออกมาพูดมีแต่เรื่องเก่าๆเราก็ไม่เข้าใจว่า เขาคุยกันมาหรือเขาหาข้อมูลกันมาหรือเปล่าแต่ละคนเนี่ยออกมาอภิปรายเนี่ย ก็เอาข้อมูลมาจาก เอ่อ ในเว็บไซต์ต่างๆคุณเอามาพูดคุณไม่ไม่หาข้อมูลเองเลยเหรอคือ ก๊อปปี้ของข้อมูลของคนอื่นทั้งนั้นเลยที่ออกมาพูด เออผมเห็นแล้วว่าการอภิปรายครั้งนี้ผม วันนี้นะเฉพาะวันนี้ ผมให้ละ สองสาม คะแนนเต็มสิบ แต่การตอบของรัฐบาลผมยอมรับว่า ดีครับตอบตอบได้ครบถ้วนและก็สมบูรณ์ โดยเฉพาะคุณอ้วนภูมิธรรมนี่สิบเต็มสิบครับ คือ ตอบได้สะใจดีครับ จนทำให้คุณวิโรจน์เนี่ย สามารถออกมาเต้นแรงเต้นกาได้คือเหมือน อกจะแตกตายอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจเพราะว่า คนมันเอ่อ เป็นแบบนี้ พูดแต่ละครั้งแต่ละคราวไม่ว่าจะให้ ให้ข่าวกับสื่อหรือจะมาเอ่ออภิปรายในสภาก็มีคำหยาบคำอะไรคำแซะ คำ แต่ละคำเนี่ย ไม่เหมาะสมกับการที่คุณเป็นสสผู้ทรงเกียรติเลยผมบอกตรงว่า ไม่ถูกต้องในการพูดจาแบบนี้มัน คุณอาจจะเห็นว่าตัวเองพูดอย่างนี้แล้วทำให้ด้อมของคุณชื่นชอบว่าฝีปากกล้าเก่งกาจ แต่จริงๆแล้ว มันไม่เหมาะสม คุณก็อวยได้แต่ด้อมแหละแต่คนอื่นไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือแม้แต่ด้อมบางคนของคุณเนี่ย ก็จะมองอยู่ในสภาพว่าของคุณเนี่ย มันไม่เหมาะสม ฉะนั้นก็ ผ่านวันนี้ไปผมก็คงคิดว่า ก็พอสมควรละสิบกว่าชั่วโมงผมให้แค่สองคะแนนสามคะแนนพอแล้วครับฝ่ายค้าน คือทุกอย่างคุณ สร้างแต่วาทกรรม สร้างแต่เอ่อเหมือนกับ โปรโมตตัวเองจะมีข้อมูลที่ ดีและสามารถล้มรัฐบาลได้ ผมบอกเลยว่าข้อมูลโบราณนะ คุณไม่ต้องมาอภิปรายในสภาดีกว่าอายเขา ก็ยังไงก็เราก็รอดูอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าวันนี้อาจจะอภิปรายถึงตีสี่หรือตีห้าตามที่เขาว่ากันนะ ก็จะรอดู หรือวันพรุ่งนี้ก็จะยังมีตัวตึงๆของ พรรคพลังประชาชนอย่างคุณใหม่ คุณไหมแล้วก็คุณไอติม แล้วคุณไอยังมีอีกหลายคนก็จะดูว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆบ้างมาหรือเปล่า แต่อย่าให้เหมือนวันนี้นะครับ ข้อมูลโบราณ ถ้าพรุ่งนี้ยังเป็นอย่างนี้อีกก็คือ หยุดการประชุมไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันน่าเบื่อเสียเวลา ทำมาหากินของชาวบ้านที่จะมานั่งทนฟังพวกคุณพูด นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราคอยติดตามแล้วผมจะมารายงานต่อ ขอบคุณครับ